สวัสดีครับวันนี้วันหยุดนะครับวันนี้พี่พลลูกพี่พา มาดู ผมไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนที่เขาเรียกว่าอะไรนะพี่ซิมใช่ไหม
สิม วัฒนธรรมล้านช้างเป็น
นี่ไง
โบสถ์อุโบสถ
ดูแล้วลักษณะอันนี้เหมือนบูรณะใหม่ใช่ไหมพี่
ใช่บูรณะแล้ว สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย กลุ่มชนวัฒนธรรมไทยลาว
ประวัติศาสตร์ ไทยเรา
เห็นไหมตั้งวัดถิ่นไทย
อ๋อนี่ประวัติย่อใช่ไหมประวัติย่อใช่ไหม
ใช่ไหมเนี่ยเมืองทุ่งที่นี่เมืองทุ่ง
เออ
สิมเนี่ยมีหลายอย่างสิมทึบสิมโป่งสิมทึบสิมบกสิมน้ำ มีหมดเลย
สิมในน้ำก็มี
ในน้ำ
ดูแดนมาด้วยนะครับ
อันนี้เขาเรียกว่าสิมทึบนะครับ
<coughs> ลืมทึบ
สิมทึบก็คือ ทึบหมดเลยมีประตูเข้าข้างใน ข้างหน้าเนี่ยเป็นรูปสลักอันนี้เป็นของเก่าทั้งหมดเป็นไม้นะส่วนใหญ่พวกนี้เป็นไม้ตะเคียนทั้งหมด
ตะเคียน
ใช่ สลักด้วยมือทั้งหมดเลยนะตรงนี้เขาเรียกว่าหางผึ้ง ตรงกลางเนี่ยหางผึ้ง
หางผึ้ง
ซ้ายขวาเนี่ยเขาเรียกว่า หางผึ้งเอกหางผึ้งโทซ้ายขวา อันนี้เป็นรูปราหูอมจันทร์ซ้ายขวาเป็นรูปเขาเรียกว่าเป็นลายพันพฤกษา แสดงให้เห็นว่าสมัยก่อนมันอุดมสมบูรณ์ความเป็นอุดมสมบูรณ์
เป็นประวัติศาสตร์ของสุวรรณภูมินะครับอยู่ใกล้ๆบ้านที่เราอยู่อาศัยขออนุญาต มาบอกเล่า ประวัติศาสตร์คร่าวๆให้พี่น้องทาง โซเชียลได้รับชมกันนะครับ
เป็น ลักษณะเล็กๆเอาไว้แค่พอใช้ด้วยความจำเป็นเท่านั้น สมัยก่อนผู้หญิงไม่ให้ขึ้น ผู้หญิงจะไม่ได้ขึ้นเลย ตรงนี้
นี่พระเจ้าใหญ่ใช่ไหมพี่พระเจ้าใหญ่
ใช่ใช่ เสร็จแล้วก็ทีนี้ สิมเนี่ย เขาจะไว้เกี่ยวกับเรื่อง การสวดการบวชหรืออะไรอย่างนี้เท่านั้นเอง
เอาไว้เข้ามาบวชมาสวดเป็น
ใช่ครับพระแค่สี่รูปเอง สี่ห้ารูปเองแค่นั้นเองนะรอยขวานถากทั้งนั้น
โอ้
ถึงบอกไง
นี่ครับพี่น้อง
ใช่แล้วเนี่ย
เป็นรอยเดิมที่แบบถ้าเป็นสมัยนี้ก็จะเนียนเนาะอันนี้เป็นรอยสับรอย
ใช้ขวาน ขวานใช้ขวานถาก
อันนี้ของเดิมเลยใช่ไหมพี่
ใช่ของเดิมทั้งหมด
ไม่มีการบูรณะ
ใช่บูรณะ
บูรณะแต่ว่า
ในการทำสีแล้วก็
เอานี่ขึ้นมา
เคลือบน้ำยาเนื้อไม้ไว้รักษาไม้ไว้
กันพวกปวกพวกอะไร
ทั้งหมดเลย แล้วอย่างปูนเนี่ย ปูนปั้นพวกเนี้ย
แต่ก่อนทำอะไรเอาอะไรปั้นครับ
ปูนพวกเนี้ย มันก็มีทั้งปูนขาวดินขาว
อ๋อ
หิน ดิน ขี้วัวขี้ควายยางบง เศษฟางเอามาย่ำใส่กันทั้งหมดเนี่ยปั้น
คล้ายๆบ้านดินเนาะคล้ายๆทำบ้านคล้ายๆเหมือนบ้านดิน
ใช่ นะเหมือนกันลักษณะเดียวกัน ต้นยางบงอยู่ในวัด ใน วัดหนองหินใหญ่ยังมีอยู่ต้นหนึ่ง
ยางบุง
เนี่ยนะ
นี่การเข้าไม้พี่น้องครับนี่แดน จะสลักไม้เป็นท่อนเดียวเลยพี่เนี่ย
ใช่แล้วไม่มีตะปูนะจะใช้สลัก
นี่ ไม่มีการเข้าไม้ไม่มีการเข้าไม้
ทุกตัว ใช้สลักยิงเข้าไปหมดเลย ใช้สลักไม้ทั้งหมด
ว่าไม้ตะเคียนใช่ไหมพี่นี่ประตูยังเป็นรอยถากเนี่ยถาก
ใช่ อันนี้เขาเรียกว่าศิลปะ อีสานพื้นถิ่น สกุลช่าง พื้นถิ่นสกุลช่างลาวพื้นถิ่นเลย สกุลช่างพื้นถิ่น มันก็จะมีเอวขัน ส่วนใหญ่เอวขันน่ะ ที่อีสานน่ะ สังเกตว่าจะ มีรูปนาค เป็นส่วนใหญ่
อืม อืมเนี่ย
ที่รูปนาคเพราะอะไรวะ วัฒนธรรมของอุษาคเนย์ วัฒนธรรมของลุ่มน้ำโขงจะนับถือนาค ในการให้น้ำความอุดมสมบูรณ์ของน้ำอะไรต่างๆอยู่ที่นาคก็เลยเป็นรูปนาคสังเกตไหม
อืม
เป็นซ้ายหน้า
แล้วบางทีตัวจะไม่เหมือนกัน
อืม
ตัวจะไม่เหมือนกันตัวไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นหลังที่สองที่สร้างทีหลังอันนี้คือหลังแรก
เออ เออแต่ละตัวไม่เหมือนกัน
สังเกตดูนะ จะไม่เหมือนกัน อันนั้นเป็นสิ่งที่เป็น
ตัววนปากอีกแบบหนึ่งงอนอีกแบบหนึ่งแกสังเกตไหม
ใช่ ใช่
อ๋อ
สามงอนงอนเดียว
ใช่เลยไม่
พวกนี้จะแฝงไว้ทั้งหมด
โอ้ผมขนลุกเลย
มันมีความหมาย
ไม่เหมือนไม่เหมือน
เนี่ยข้างบนเขาเรียกว่าลายตะเวน
ไม่เหมือนจริงๆนะครับ
แล้วก็มี อันนี้เหมือนกันเป็น ราหูเป็นจันทร์
ดูครับพญานาคไม่เหมือนกันสักองค์เลยนะครับผมเหมือนเจตนาแบบว่าทำให้ไม่เหมือนกันนะครับ
อันนี้สร้างตั้งแต่ สมัยปลายกรุงศรีอยุธยา อันนี้สร้างประมาณช่วงรอ สองรอสามรอสองถัดออกมา
ปลายกรุงศรีอยุธยานี่คือตัวแรกหลังแรก
ตัวนี้
ปลายกรุงศรีอยุธยานี่สร้างสมัยรสอง
รอสองรอสาม
ประมาณ
เห็นไหมเนี่ย แล้วเนี่ย ตัวนี้สร้างประมาณรอสามรอสี่
รัชกาลที่สี่รัชกาลที่สี่ต้นรัชกาลที่ห้า
อืม
คือหลังนี้ แต่อันนี้หลังแรก
อาคาร สมัยอยุธยาตอนปลาย
นะ
ร้อยเอ็ดบริเวณเมืองท่ง หรือเมืองทุ่งหรืออำเภอสุวรรณภูมิอ๋อเมื่อก่อนเป็นเมืองท่ง
ใช่ คืออย่างนี้ หลังแรกเนี่ยเขาถือว่าเป็นวิหาร
อืม
หลังสองก็ถือว่าเป็นศิลป์
เป็นหิน
อืม
ใช่ แล้วเป็นที่เดียวในประเทศไทยเลยที่มีศิลป์เป็นศิลป์คู่
อืม
ลักษณะเป็นศิลป์คู่ไอ้พวกนี้ของใหม่หมดนะ
อืม
สันนิษฐานนะ เป็นกลุ่มเชื้อพระวงศ์ ตรงนี้
อืม
ที่อพยพมาแหละ แต่เนี่ยมันเรามาเดินดูได้ไหม
โอ้โห
นะยังอยู่ได้ เรารู้ได้ไงว่าจะเป็นของล้านช้างก็คือลักษณะคือ
อืม
ดินเผา
อืม
ก้อนดินเผาเนี่ยพวกก้อนดินเผาเนี่ยจะเป็นศิลปะของเป็นงานฝีมือของ ล้านช้าง แปลว่าอะไร
ฐานกว้างขนาดนี้ครับ
ยังไงนะพี่นี่คือดินเผาเลยคือในยุคไหนนะ
ยุคล้านช้าง
ที่สร้างอยู่ยุคล้านช้าง
ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเห็นว่าที่เป็นก้อนอิฐสีแดงแดงแดงแล้วพวกนี้จะอยู่ในยุคของล้านช้างทั้งหมดเลยแต่ถ้าเป็นศิลาแลงเนี่ยจะอยู่ในยุคของเขมร
อืมศิลาแลง
นี่คือความแตกต่างนะ
มาอีกที่ครับเป็น
อันนี้จริงๆไม่ถึง400 ปีหรอก
เจดีย์โบราณ หลวงปู่หลักคาหลวงปู่เสือ หลักคำหลวงปู่หลักคำเนาะ ที่นี่ใช่ไหมที่วัดไหนพี่
ใช่ บูรณะใหม่ทั้งหมดเลย หางพึ่งเอกหางพึ่งโทซ้ายขวา
อืม
อันแรกเนี่ย
ราศีอะไรเนี่ย
หางพึ่งเอกเนี่ย อันนี้มีความเกี่ยวพันกับเมืองสวงประวัติเมืองสวงเมืองสวงมีตำนานก็คือท้าวคันธนาม ท้าวคันธนามเนี่ย มาแล้วก็ ที่นี่มี สัตว์ประหลาด
อืม
สองตัวก็คือหมาสวงกับงูสวงอาละวาด
อืม
ใช่ไหมท้าวคันธนามปราบ
อืม
อันนี้เขาหมาสวง
หมาสวงเลย
หมาสวง เห็นไหมซ้ายขวา เนี่ยถึงบอกว่าสิมหลังนี้สำคัญกับ เมืองสวง มากเพราะว่า มีความเชื่อมโยงเกี่ยวพันกับเรื่องประวัติศาสตร์ ส่วนทางพึ่งโทด้านนี้
คุณครู
ด้านซ้ายนะครับด้านซ้าย อันแรกเนี่ยจะเป็นพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ อันนี้จริงๆก็แฝงอยู่แล้วว่าที่นี่คืออาณาจักรล้านช้าง
อืม อืมใช่มีช้าง
ช้างเอราวัณ
อืม
นะแล้วก็มีลูกหงหำเต่าหงหำเต่าเป็นคติธรรม คติธรรมหมายถึงว่าการพูดจาดีทำดี พูดจารู้จักกาลเทศะ
อืม
พูดง่ายๆ นะแล้วก็หัวล้านชนกัน
เหมือนกัน
หัวล้านชนกันหมายถึงว่าการสู้ไม่ถอย สู้ไม่ถอย
อืม
ด้านนี้เขาเรียกว่า
เป็นลิง
หาบช้างซาแมว
พระแมว
หาบช้างซาแมว
โอ้
หาบช้างซาแมวเนี่ยคติธรรมหมายถึงว่า ไม่ว่าชีวิตจะ
ซูมไม่ได้นะกดขึ้นมันซูมได้กดขึ้น
เล็ก หรือใหญ่ มีค่าเท่ากัน
กดขึ้นกดขึ้นลากขึ้น
เห็นไหม ก็ คานหับ น้ำหนักเท่ากันไม่ได้เอียงไปไหน
อืม
แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องความยุติธรรม เนี่ยถึงแฝงไว้ทั้งหมดส่วนด้านนี้เป็น ลายพันธุ์พฤกษา
อันนี้เพิ่งโทรเพิ่งเอกนะพี่
มีทั้งลิงมีทั้งอะไรเงี้ย มีกระรอกมีลิงมีอะไรมีหมดเลย อันนี้ หมายถึงว่าสมัยยุคนั้นความอุดมสมบูรณ์มาก ที่นี่นะว่าสิมโป่ง
ผมโป่ง
สิมโป่งเห็นไหม สิมโป่งหรือสิมเปิดจะไม่มีการปิดเลย จะไม่มีการปิดเลย
เป็นห้องเป็นห้อง
ใช่แล้วน่าจะเห็นพระเจ้าใหญ่นะอันนี้คือศิลปะล้านช้างแท้ดั้งเดิมเลย
อืม
จะ พุทธศิลป์จะลักษณะอย่างนี้
สิงโต
ใช่ หูใหญ่หน้าป้านๆอะไรเงี้ย
อืม
พระพักตร์จะใหญ่ๆอะไรเงี้ยมือใหญ่ๆ จะอันนี้เป็นศิลปะของล้านช้างทั้งหมด
ช้าง
เดี๋ยวสังเกตว่าทุกอย่างเนี่ยแป้นไม้พวกนี้จะมีการเข้าสลักทั้งหมดไม่มีการใช้ประตูเลย
อืมถอดได้ เออนี่ผมเพิ่งเคยเห็นสลักไอ้ของไอ้เขาเรียกหลังคาไม้
สมัยก่อนจะเป็น เห็นไหมเรียกแป้นเกล็ด แป้นเกล็ดเนี่ย
อืมแล้วก็สลักอย่างนี้
จะเป็นสลักไม้อย่างนี้ทั้งหมดเลย
ว่าอยู่เขาเกี่ยวเขามาคาบเกี่ยวกันยังไงอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่
เอาหลายคนยังไม่เคยเห็นนะครับ
เนี่ย นี่เหมือนกันใช้เทคนิคเก่าที่ทำทั้งหมด
อืม
นะครับพวกเสาพวกนี้
นี่ บูรณะใหม่คืออะไร
เสาตะเคียนเสาทั้งหมดเลย อันนี้เขาเรียกว่าพระธาตุคัมภีร์ไม่ได้เก็บอัฐินะ
อืม
บรรจุคัมภีร์
ตัวคัมภีร์
บรรจุคัมภีร์บรรจุพระไตรปิฎก
อ๋อนี่ก็มีสิม
ลักษณะการสร้างคล้ายๆเหมือนพระธาตุพนมไหม ใช่ไหม
อืมใช่
ลักษณะแบบพระธาตุพนมแล้วสิมหลังนี้เขาเรียกว่าศิลปะ ไทยลื้อ สกุลช่างยวน สกุลช่างยวนนะ
อืม
อันนี้สร้างสมัย ตรงไหนวะ สงครามอินโดจีน
อืม
ฝรั่งเศสเริ่มยึดเวียดนาม เริ่มยึดแล้วก็ ฆ่าคน แล้วคนเวียดที่มีเชื้อสายเวียดนาม
อืม
อพยพมาก็ข้ามมาฝั่งไทย แต่คนที่มีช่างฝีมือก็มารับจ้างในการปั้น
อืม อืม
นะ คนที่ให้สั่งให้ปั้นอะไรเงี้ย มันก็แล้วแต่ฝีมือช่างไง
อืมใช่ว่าสร้าง
ก็เลยออกมาลักษณะอย่างนี้เพราะว่าสกุลช่างยวนเนี่ยจะเก่งเรื่องปูนปั้นลักษณะการปูนปั้นเป็นเหลี่ยมมั่งเป็นโค้งมั่งบางทีซุ้มประตูเป็นโค้งเป็นอะไรเงี้ย
อืม นี่เป็นปูนใช่ไหมเป็นเละอะไรเป็นอะไร
เนี่ย
ทึบอ่ะ
อันนี้ก็เป็นสินทึบ
อืม
แต่สกุล ช่างยวน
คุณทั้งยวน
แต่ศิลปะเนี่ยเป็นไทยลื้อเพราะอะไรมีคอสองหลังคาเนี่ยเป็นคอสอง
อืม
ไทยลื้อเราจะรู้เลยว่ากลุ่มพวกนี้ มาจากพวกเมืองพวนหรืออะไรเงี้ย
อืม
เมืองพวนก็คือพวกกลุ่มแต่ทุกที่มีนาค
ไม่ คล้ายๆถ้าเรามองปัจจุบันพี่ผมได้เห็นภาพผมนึกถึงพม่าเลย โซนทางเหนือทางพม่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าทางนั้นเนี่ยพวกไทยลื้อหรือว่าทางศิลปะพม่าเนี่ย
อืม
เขาจะมีคอสองเยอะ
อืม
ต่อขึ้นไปสูงๆคอสองอะไรแบบนั้น
ครับครับครับ
เห็นไหมถึงบอกว่าคนไทยเรามาจากไหน
อืม
ผมบอกได้เลยว่ามาแถบ ปนกันทั้งหมดนี่แหละเราบางส่วนก็เป็นคนที่นี่
ดูง่าย ดูง่ายๆถ้าใครศึกษาประวัติศาสตร์นะครับพี่น้องถ้า วัฒนธรรมหรือว่ารูปลักษณ์ของเจดีย์แต่ละที่ที่อยู่ตรงที่ท่านยืนอยู่อ่ะ ท่านเกิดอยู่ที่นั่นแสดงว่าบรรพบุรุษท่านไม่ได้มาจาก ที่อื่นต้องมาจากเนี่ย
มาจาก
ต้องไปสืบไล่มาดี
ใช่ใช่แล้วมันเชื่อมโยงกันทั้งหมดนะ
อืม
ส่วนหนึ่งคือคนที่นี่คนพื้นถิ่นเอง
อืม
ส่วนหนึ่งก็เป็นคนที่อพยพเข้ามา
ยกเข้ามาใช่
แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็มาทางใต้ทางใต้ของจีนก็คือ12ปันนายูนนานตรงนี้ทั้งนั้น
ของนาใช่ เนี่ยถ้ามองดีๆนะ
ลงมาทั้ง
มัน โซนเหมือนจะออกสไตล์เวียดนามด้วย
ใช่
เวียดนาม
ก็จะเชื่อมโยงคล้ายๆเหมือนพระธาตุพนมเหมือนอะไร
อ๋อนี่มีศิลาเป็นภาษา
เห็นไหมนี่สลักเลยนะ อ่านได้เลย
เป็นพออ่านได้ไหม สิ้นเงินอะไรเนี่ย สินเงิน
สินเงิน
อันนี้เขาเรียกว่าพระธาตุคัมภีร์พระธาตุคัมภีร์ที่บรรจุ
อืม
คัมภีร์ไม่ว่าจะตำราเรียนตำราแพทย์หรือว่าพระไตรปิฎกอะไรจะบรรจุในนี่ไม่ได้บรรจุธาตุ
มีศิลา อืม อืม
บูรพาจารย์นี่ไม่ใช่นี่อันนี้เป็นนี่แหละเป็นบรรจุธาตุบูรพาจารย์
บุรพาจารย์
ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยที่แต่ละยุคแต่ละสมัยที่
อาทิ
เดี๋ยวมาดูข้างบนนี่ฮะพระเจ้าใหญ่
โอ้นี่
นี่คือศิลปะล้านช้าง
ศิลปะล้านช้าง
ที่เราเห็น ดูได้ข้างใน
เป็นไม้หรือเป็นอะไรพี่
ส่วนใหญ่เป็นปูนปั้น
ปูนปั้น
และบางที่ก็เป็นไม้นี่ไม้ เห็นไหม ที่บอกมีองค์เล็กองค์ใหญ่
ปูนปั้นอ๋อนี่เป็นพระไม้ที่เขาทำ
ใช่ใช่ นี่ฮะการเข้าสลักทั้งหมดเลย
อ๋อ
เห็นไหมเข้าสลักหมดเลย
คอสอง
นี่เป็นคอสองทั้งหมดเขาเรียกสงคราม อินโดจีนเมื่อก่อนที่
ทำอยู่ที่
ฝรั่งเศสเข้ามา เริ่มแผ่อิทธิพลของทาง เขาเรียกว่าการขยายอิทธิพล ของจักรวรรดินิยม
ดู ง่ายๆนะครับคือเราคุ้นตาอยู่กับวัฒนธรรมของโบสถ์หรือว่า ศาลาอะไรปัจจุบันในรูปลักษณ์ของพุทธเราพุทธปัจจุบันภาคกลาง
ภาคกลาง ภาคกลาง
พอมาเห็นอย่างนี้เดี๋ยวพี่น้องไปดูด้านหลังนะครับด้านข้างก็คือเป็นยุคของปัจจุบันของเราที่เราเป็นโบสถ์ของวัด
ป่าภาคกลาง
ที่เราเห็นกันอยู่พบเห็นอยู่ทั่วไปนะครับ
อันนี้เป็นวิหาร
แล้วพอมาดูอย่างนี้ปุ๊บแปลกตาเลยครับ แปลกตาไปเลยว่า ยังมี ต้นตอของวัฒนธรรมหรือว่า ชาติตระกูลเก่าๆมาจากไหนกันแน่อะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็อยู่อีกที่หนึ่งนะครับที่
อันนี้ได้รับการบูรณะแล้วนะ
ประวัติโดยย่อ อันนี้สำนักศิลปากรที่10ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนี่เป็นประวัติโดยย่อ
เซว่า ตอนนั้นสำนัก10ยังอยู่
ปี 2356 นะครับ โอ้โห
ช่วงนี้เป็นช่วงที่ต่อเนื่องมาจนถึงรอสเรื่องรอส112อันนี้เป็นหอไตกลางน้ำ หอไตกลางน้ำนะ
ออกจะไปทางจีนแล้วไง
ไม่ตรงนี้พวกนี้เป็นลักษณะเป็นไทยลื้อเป็นยุคสมัยร.4 ร.5นี่แหละ
ดูแล้วก็คืออยู่ใกล้เคียงกัน
ใช่อันนี้ก็คือศิลปะเชียงขวางเหมือนกัน อันนี้เขาเรียกว่าหลักพระเจ้า หลักพระเจ้าเนาะนะ
มีรูป
เหมือนหลักเขตอะเหมือนคล้ายๆเหมือนหลักเมืองอะเหมือนหลักเมืองอะนะ
ครับ
นี่ นะ หลักพระเจ้า
พระเจ้าต้องแกะสลักพระไว้
เห็นไหม
ชาวบ้านแถวนี้เขาเรียกพระเขาเรียกพระเจ้า
เขาเรียกพระเจ้าพระเจ้าพระเจ้าใหญ่
ใหญ่
เห็นไหมแล้วดู ข้างบนสวยสวยงาม
ทางพึ่ง
หางพึ่งหางพึ่งเอกหางพึ่งโทสองข้างเป็นศิลปะล้านช้างหมดเลยเห็นปะ
ซ้ายขวา พระเจ้าใหญ่
อันนี้เป็นไม้ อันนี้เป็นไม้เนาะ เห็นไหมแล้วเนี่ย เหมือนเนี่ยองค์ไม้เล็กๆพวกนี้เป็นศิลปะล้านช้างหมดเลย เป็นศิลปะล้านช้างที่แกะด้วยมือทั้งหมดเลยเห็นไหม
มันมีเมื่อสักครู่เนี่ยคุยกับพี่พลไปนะครับว่าเอ๊ะความหมายของพระไม้เนี่ย
ใช่
มันมีความหมายว่าไงมั้งเนี่ยพี่
ไว้สำหรับแก้บน
แก้บนอ๋อ
ส่วนใหญ่ก็แก้บนนะ
พวกพ่อค้าใช่ไหม
พวกทั้งพ่อค้าทั้งชาวบ้านทั้งอะไรเงี้ยใครเจ็บป่วยไข้อะไรเงี้ย หรือว่าพ่อค้าทางเขาเรียกว่า ในห้อย
นายฮ้อย
เนี่ยค้าขายจะเดินทางค้าขายขอให้ค้าขายได้ขอให้ปลอดภัย จากโจรผู้ร้ายจากสิงสาราสัตว์อะไรเงี้ย
แสดงว่าสิมเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพ่อค้าหรือของกลุ่มชาวบ้านที่อยู่
ใช่ใช่ ใช่ใช่
แล้วเวลาเขาจะไปไหนมาไหนเขาก็จะมา
ใช่
บนบานศาลกล่าว
พอเวลาพักแคมป์ที่ไหนเนี่ยเขาว่างเขาก็จะแกะไม้ไป แกะไม้ไป
องค์เล็กองค์ใหญ่แล้วแต่กำลังใช่ไหมแล้วแต่เขาทำได้
ใช่ใช่ครับพอเสร็จหลังจากเดินทางกลับมาเรียบร้อยก็มาถวายคืน
อืมนี่ครับ
เพื่อแก้บนเนี่ยไม้ทั้งหมดเลยพวกนี้เป็นงานปั้น เป็น ปั้นปูนปั้นนะครับ
นี่เป็นปูนปั้นนะครับ slope แบบ
ใช่ใช่พวกนี้ผสมยางบงผสมขี้วัวขี้ควายอะไรเงี้ย ไว้ เก็บพระไตรเก็บคัมภีร์ต่างๆเนี่ย จะเป็นลายรดน้ำหมดเลย จะเป็นลายรดน้ำนะครับมีตู้พระธรรมมีอะไรอยู่ขึ้นได้ ลองขึ้นไปดู
ตู้โบราณตู้เก็บ
ตู้พระธรรม
ตู้พระธรรมตู้เก็บคัมภีร์ไงพี่ โอ้ยเป็นตู้
ว่าเองสัมผัสได้หรือไม่สัมผัสได้ ไปถึงไหน ไปยังไงไปถึงไหนลูกที่
ขนลุก
สองลูกที่ทับซ้อนกันอยู่นะครับ
หมายถึงว่าสมัยก่อน
ใช่สมัยก่อนใช้เป็นทางสมัยทุ่งกุลาเนี่ยใช้
ทางเที่ยว อู้ฝนมาน้ำมันไหลไปนี่
ดูนะ เห็นหินศิลาแรงไหม
จุดโอ้
เนี่ยหินศิลาแรงนะ
อืม
อันนี้มันเป็นยุค เขมรนะครับ อันนี้ก็คือเมืองคอยที่หายสาบสูญไปเมืองคอย
อืม มันคอย
เมืองคอยคือเมืองคอยเนี่ย
อืม
เป็นหนึ่งใน11ประตูเมืองของสาเกตนคร ที่หายไป
อืม
เป็นกำแพงเมืองเลย นะ เป็นกำแพงเมืองทั้งหมด นะครับ
เป็นกำแพงใช่ไหมพี่
ใช่กำแพงเมืองทั้งหมดเสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้ดู
อืม
นะ
กำแพง
เห็นไหมนี่คืออะไร อันนี้คือเศษเครื่องปั้นดินเผา
อืม
อันนี้อยู่ในยุคของเขาเรียกว่าศตวรรษที่16ถึง17เขาเรียกว่ายุคเหล็ก
อืม
ก่อนประวัติศาสตร์นะครับ
เป็นมาเป็นสำริดแล้ว
เป็นสำเร็จ เป็นสำริดเป็นยุคที่
โอ้ยังมีเศษอยู่นะครับอันนี้เศษเนี่ยใช่
เนี่ยเศษเครื่องปั้นดินเผามันจะกระจัดกระจายอยู่ทั่วไปนะครับบางอันเราจะเห็นว่าเขียนสี
อืม อืม
แล้วก็มีลายเชือกทาบอะไรเงี้ย อันนี้
นี่ไงนี่นี่สีนี่นี่นี่
ใช่ใช่ใช่
นี่ครับนี่ครับ นี่
อืม
อ่ะนี่มาให้ดูนี่อันนี้ชัดๆ
ไม่ใช่คนมาทิ้งปัจจุบันนะโอ้นี่นี่ไง
เห็นไหม อันนี้เขาเรียกลายเชือกทาบ อันนี้ลายเขียนสีนะครับ
อืม
อันนี้เป็นพิธีกรรมในการเขาเรียกว่าฝังศพครั้งที่สอง มันมีกระดูก
โอ้
นี่ครับเป็นขอบคล้ายๆขอบไหขอบอะไรกัน
อยู่ข้างในนะ
อุ้ย
คน
มีกระดูกแล้วก็ใส่เครื่องประดับเข้าไปข้างใน
ผมว่าแล้ว ผมว่าแล้วทำไมเกิดอาการแบบนี้
เห็นไหม
อืม
กูบอกได้เลยว่าตรงนี้กูสัมผัสได้ตลอดทุกครั้ง
ขนลุก
อืม
แล้วตรงนี้แรงเห็นป่ะ
โอ้
เห็นป่ะเหมือนเทพนิยายนะ
ใช่โอ้ย
โอ้ขนลุกมาก
อันนี้ไฟธรรมชาติเผาให้
ถ่ายมายังไม่เห็นหน้าผมครับขนลุกมาก บอกไม่ถูก
ตะโกป่ะต้นอะไรตะโก
เห็นป่ะ นี่กำแพงเมืองนะ กำแพงเมืองเก่าอันนี้คือยุคเขมร ซึ่ง ทับซ้อนหลังจากศตวรรษที่16 17หลังจากเครื่องปั้นดินเผาที่เราเห็น อันนี้เป็นกำแพงเมืองเก่าทั้งหมดเลย ที่ฝังตัวอยู่ในนี้ทั้งหมด
ผมเห็นอะไรรู้ไหม ผมเห็น location ถ่าย MV
นี่
เพลง
พี่มาคนเดียวนะผมไม่กล้ามาด้วยนะ
เฮ้ย
ยัง
ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าเป็นหินที่คล้ายลักษณะคล้ายกำแพง
กำแพงเมือง
แสดงว่าเขาเอามาเรียงไว้ก่อนนะพี่แล้วมันถูกพังทลายใช่ไหม
อันนี้ ใช่นี่ไอ้นี่มันเป็นเขาเรียกว่าเมืองคอยที่หายสาบสูญไป ในประวัติศาสตร์ หายหมดเลยแต่ตรงนี้ยังไม่ได้รับการขุดค้นนะแต่ตีพิกัดขึ้นทะเบียนไว้ ครอบคลุมเอาไว้รักษาไว้ก่อน
คือประวัติศาสตร์มันมีข้อมูลอยู่แต่
ใช่
ในเมืองมันหายไป
ใช่เมืองมันหายไปนะ เป็นหินศิลาแลงทั้งหมด มึงมาถ่าย MV มึงอย่ามาทำอะไรพี่เลนไม่นะเว้ยบอกให้เพราะที่นี่แรงพอสมควร
เอาแบบดีๆทำดีๆ
เออ นะ
คือนี่
ซ่อนอยู่ในนี้ทั้งหมดเลย ใช่
เราว่า MV เป็นการนำเสนอด้วยครับพื้นที่
นี่แหละเป็นลูกเลย
นี่
เห็นไหม นี่เป็นลูกที่ฝังไว้
น่าจะเป็นรูปไหด้านดูข้างๆนี้เป็นรูปไห
เห็นไหม อันนี้มันพังไปครึ่งแล้ว เมื่อก่อนปีเป็นลูกมากกว่านี้
คือนำเสนอพื้นที่ลักษณะที่ผมคิดเอาไว้นะ
นี่ลายเชือกทาบเห็นไหม มันมีทั้งควยกามีทั้ง อันนี้ลายเชือกทาบนะครับ
นู่นขอบคอ
คล้ายๆเหมือนศิลปะเหมือนบ้านเชียงที่เราเห็น
นี่พี่คอคล้ายๆคอไหคออะไรเงี้ย
น่ะคอของ ปากไห
นู่นน่ะแดนเศษ ไหเศษอะไรโอ้ก่อนต้
ใช่ฝังหมดอะ
นไม้มันจะเกิดขึ้นเลยซ้ำไป
กระดูกทั้งนั้นครับ กระดูกผีทั้งนั้นเลยบอกได้เลยอันนี้เป็นการฝังศพครั้งที่สองหมายถึงว่า หลังจากที่มัน ผุอะไรเสร็จเรียบร้อยเขาขุดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วเขาก็มาใส่ในไหบรรจุแล้วก็
ฝังอีกรอบหนึ่ง
ใน อีกรอบหนึ่งทำพิธีกรรมฝังอีกรอบหนึ่งส่วนเขาเรียกว่า มันจะเป็นที่เดียวในประเทศไทยที่เขาเรียกว่าศิลปะเขาเรียกว่าอะไรนะ การฝังศพแบบแคปซูล เขาเรียกร้อยเอ็ดแวร์มันจะเป็นลูกกลมๆเลยเอาไหสองอันติดกัน เป็นกระดูกข้างในแล้วก็
เอา ไอ้ฝาสองอันมาประจบกัน
ใช่ใช่ใช่เขาเรียกแคปซูล
แล้วที่วัตถุโบราณโผล่ขึ้นมาเพราะว่าพอมันเป็นทางเกวียนแล้วน้ำมันเซาะดินใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
น้ำเซาะดินเราก็เลย
เป็นเห็นไหม แล้วเราก็จะเห็นร่องรอยของมันทั้งหมดเลย
เห็นร่องรอยนะครับ
ร่องรอยของเมืองเก่าเนี่ยเห็นไหม ศิลาแรงที่ไอ้นี่มันเพิ่งจะพังลงมา
โอ้แรงมาก
แล้วต่อไปนู่นนะ
ผม อยู่ไม่ได้
ต่อข้ามฝั่งไปนู่น
แรงจริง ขนลุก
ได้ไหม
เป็นหิน
ไม่สามารถเข้าไปได้แล้วนะครับ ยาวไปนู่นนะครับฝนเพิ่งตก ฝนเพิ่งจะตก น้ำมันก็เลยขังเยอะนะครับ เรื่องราวของ เผ่าพันธุ์ชาติพันธุ์ของคนไทย เรา มาตั้งแต่สมัยก่อนนะครับ
ไถนะ โดนไถ ของสมก
อันนี้แสดงว่ามีการเผา พยายามเผา ต้นขี้เหล็กแดน ต้นขี้เหล็ก
ฮะ
เนี่ยต้นขี้เหล็ก
อันต้นไหน
เนี่ยต้นใหญ่ๆเนี่ยขี้เหล็ก
จริงเหรอครับ
ต้นขี้เหล็กเนี่ยดูยอดดิ
ในยอดมันพี่
นี่ ซูมได้ซูมไปดูได้
อ๋อ
นี่แหละขี้เหล็กขี้เหล็ก
นี่เหรอ โอ้โห
ตอนแรกเรียกว่าต้นตะโกต้นขี้เหล็ก
นึกว่าต้นไม้พันธุ์ชนิดอื่น
ดีนะมีคนมาค้ำไว้ค้ำช่วย
ไหนนะไหนนี่อ๋อนี่
ไม่งั้นร่วงมา เนี่ย
ใช่
ต้นขี้เหล็ก โอ้โหนึกว่าต้นอย่างอื่นนี่ยอดมัน โอ้สะพานสวยมาก
ไปเลยเดินไป
ครับ
จริงๆทำไว้ดีแหละไว้สวยงามแหละดี แล้วก็ปรากฏว่าไม่มีใครรักษาไง ความยาวทั้งหมด86 เมตร ใช้แป้นไม้400กับ8แผ่น เนี่ยตรงนี้ เดินไปเลย เดินได้ เดินทีเหยียบทีละ2แผ่น เหยียบควบ2แผ่น2แผ่น
โอ้ เสียว <laughs> อันนี้เป็นสะพานที่พี่พลกับพี่เทพนะครับที่พี่ผมสร้างเอาไว้ปีไหนนะพี่
ฮะ
ปีไหนนะที่ทำไว้
สร้างไว้3 เกือบ 4 ปีแล้ว
4 ปีตอนนั้นผมทันอยู่ ตอนที่แกสร้างใหม่เขาส่งรูปให้ดูอยู่นะครับ
61 ประมาณปี61นะ
ประมาณนี้
60 61
โอ้โห ก็ ตรงนี้ก็
ก็ยังใช้ได้ปกติอยู่นะเนี่ย
ใช้ได้
ไม้ยังไม่ผุเลย
แต่ให้ระวัง เดี๋ยวผมมีไม้เยอะอยู่ ถ้ามีการพัฒนาจริงๆผมว่าเอามาซ่อมแซมให้ได้นะครับ <laughs> พี่น้องไม่มาดูแลกัน นี่ก็เป็นเสาไม้ โอ้นี่เขามาค้ำกลางไว้เฉย
ยังดีอยู่นี่
ค้ำไม่ให้
ดูผมกับพี่บอยมาไม่กลัวตกเลยเนี่ย
กลัว
กลัวเหรอเอา
กลัวไง
กลัว
กลัวดิ
กูเดินดิ
เห็นมันหัก
กูเดินเลยใช่
ไม่ผมถือของด้วยพี่ถ้าไม่ถือของผมเดินตัวเบาไปแล้วถือของด้วย
อ๋อ
พลาดมานี่เรียบร้อยเลย
นึกว่าพี่เล่นตลกอยู่หรือเปล่าอุตส่าห์ชมบอกว่าไม่กลัวตกแต่กลัว
ไม่จริงๆจริงๆก็ไม่ได้กลัวครับแต่ว่าผมถือของอยู่ครับห่วงของมากกว่าชีวิตครับ
อ๋อ
แต่ถ้ามาไม่มีของอะไรผมจะเดินริ้วเลยครับแบบสตันไปเลยนะครับ
ห่วงอุปกรณ์เนี่ย
ดูกูเดินซะก่อน กูเดินจนชินแล้วไม่ใช่อะไรนะคนสร้างเนาะ
โอ้ นี่คนสร้างเดินมาด้วยความมั่นใจครับ ไม่มีสะดุดไปพิ้วเลยครับเนี่ย
ห่วงของผมอยู่เฉย
พิ้วเลยสบายสบาย
เสียวอ่ะ
สบาย
ผมเป็นโรคกลัวความสูงครับ ดูดิโอ้ยนี่ถ้าใครเหยียบพลาดนะ มีพัง
พรว
เราไม่กล้า
ไม้บางอันมันไม่ทนฝนอ่ะเนาะ
ฐานจรวดมิสไซล์อยู่นี่
อ๋อนี่ไง อ๋อแต่ว่ามีงานบุญก็ต้องมานี่
ที่ปล่อยบั้งไฟนะครับ
มีศาลเจ้าผุยอยู่นู่น
เป็นบึงธรรมชาติครับบึงดิน
โอ้
ใช่อันนี้จริงๆ
สวยงามอะ
ธรรมชาติ
มันติดกับลำห้วยไส้ไก่เนี่ยแล้วก็ออกไป แล้วก็ลำห้วยไส้ไก่เนี่ย จะไปเชื่อมกับแม่น้ำชี ไปถึงนู่นเลย
ออกข้างนอกได้อีก
ฟ้าเหลี่ยม บ้านฟ้าเหลี่ยมนู่นอาสามารถเนี่ย
ข้างนอกได้อีก
แต่ต้นตอของลำห้วยไส้ไก่อยู่ที่ทุ่งขมม ทุ่งขมม ทางไปถนนใหญ่ข้างนอก
โอ้ดูบรรยากาศสวยมากครับ
อยู่ใกล้ๆกับใกล้ๆศูนย์เรียนรู้ผมเองนะครับอยู่ใกล้อยู่
จริงๆสวยแล้ว
ที่โอ้โหมีที่จอดรถมีที่
เนี่ยข้างหลัง เนี่ยไอ้นี่
ปล่อยบั้งไฟ
ทำสะพานที่นี่สนุกมากนะ
มี
เด็กนักเรียนนะ มาช่วย ที่นี่ไม่ได้ใช้งบรัฐเลย มีแต่คนมาช่วยกันเสร็จแล้วก็
นกตัว
เด็กนักเรียนเลิกโรงเรียนนะมันถ่อแพเนี่ย
อืม
ขนหินขนดินขนทรายมาข้ามมาฝั่งนี้เพื่อมาหล่อฝั่งนี้ ใช่ไหมข้ามน้ำมาเนี่ย
อ๋อเพราะว่าตรงนี้คือแม่น้ำล้อมรอบเนาะ
ใช่
เข้า
เป็น
มาไม่ได้
ไม่ได้มันเข้าไม่ได้
ฝั่งทางนี้เป็นเกาะนะครับเป็นเกาะนะครับที่ปล่อยบั้งไฟเนี่ย
เนี่ย ขนหินขนดินขนทรายขนปูนมานี่ข้ามมานี่มันตรงนี้ฝั่งนี้ทำยาก
เป็นเหมือนเกาะนะครับ
มาช่วยทำเนี่ย
มาช่วยกันทำแล้วตรงนี้ ได้แรงกำนันผู้ใหญ่บ้านประชาชนช่วยกันทำไม่ได้เสียค่าแรงตั้งนี้สนุกนะ
รวมบนรวมล่าง
ดึงสลิงใช้รอก
และ
เดียว
ดึงสลิงแล้วไปผูกกับต้นขี้เหล็กนู่น ฝากต้นขี้เหล็กฝั่งนู้น
ไอ้นี่ความยาวของสะพานจากนี้ไปถึงนู่นกี่เมตรครับ
86 เมตร
86 เมตร
86 เมตรใช่แล้วเวลาติดต้นไม้เนี่ยค่อยๆติดไล่มาเว้ยมันก็อยู่
อ๋อ
มันก็โยกไปโยกมาเลย
บนสลิงเนี่ย ไอเด็กนักเรียนเต็มเลยชอบโอ้ที่นี่ชอบมากเด็กนักเรียน สนุกดี แต่มันโดนขโมยไปเยอะแล้วโดนขโมยตัดไอ้เนี่ย
สลิงเนี่ย
เส้นกลางนี่หายไปทั้งเส้นเลยฝั่งนี้เห็นไหม เนี่ย
จริงๆสลิงนี้ไม่เปื่อยนะโดนเนี่ยไม่น่าเลยนะไอคนที่มันทำเนี่ยดูดิ
โดนตัดไปขายเหล็กว่ะ
โดนตัด โอ้ แบบนี้ก็มีเนาะ
คนเลวเนาะ คนเลวมันก็มี
พี่เดินช้าๆก็ได้พี่เดี๋ยว
ใน ทุกพื้นที่เนาะมันมีทั้งคนดีแล้วก็คนไม่ดีนะครับ
มันโยกพี่น้อง ดูแกเดินดิ โอ้ ไม่มี
คนทำนี่เดินด้วยความมั่นใจนะครับแต่พวกเรานี่ต้องค่อยๆไปนะ
เราต้องค่อยๆสำรวจครับพี่น้องผมไม่กล้าเดินกันหรอก เพราะว่าเราเห็นแผ่นหัก นะครับเลยไม่กล้าเดินอย่างนั้นผมก็
มันนานแล้วเนาะ4 ปีเนาะมันก็มีผุ
โอ้ย โดนไม้
ไม้เป็นไม้ยางนะยางนา
โดนแดด โดนแดดโดนฝน
ครับ สลิงที่ใช้ทั้งหมดประมาณ3 กิโลกว่านะครับแต่ความยาวของสะพานนี่ประมาณ86 เมตร
เสียวครับพี่น้องเดินถ้าไม่เดินจริงไม่รู้นะครับผม เห็นแผ่นมันหักด้วยก็เลยไม่กล้าเดินเร็วที่มาของคำว่า วัง อีผุยพลเทพ พลเทพก็คือพี่พลกับพี่เทพนะครับผู้อุปการะผมนี่แหละพี่เทพพี่พล ก็ได้สร้างเอาไว้ให้เป็น เขาเรียกอะไรสาธารณประโยชน์ให้กับชุมชนนะครับทั้ง10หมู่บ้านใช่ไหมพี่ ของ10หมู่บ้าน ตอนที่แกสร้างใหม่แกส่งรูปให้ผมดูอยู่สวยนะครับ ผมไม่รู้ว่าหมามันข้ามไปฝั่งนู้นได้ยังไงครับหมา มันก็ไปอยู่ฝั่งนู้นหลายตัวนะครับ ไงพี่น้องอยากมาเที่ยวมา ชมเขาบอกว่าหาปลาได้นี่พี่ใช่ไหม
ปลาเยอะ
หาปลาเขาบอกว่าปลาช่อนตัวเป็น10 โลเลยนะครับ
แล้วก็แมงดาเยอะ
แมงดาโอ้โห
แมงดาเยอะ
เอาไฟมาล่อนะมั้งนี่ บึงขนาดกว้าง ไปสู่แม่น้ำเลยนะพี่แม่น้ำเลยนะ ไปลงแม่น้ำเลยนะ
แม่น้ำชี
ไปลงแม่น้ำชีเลยนะครับพี่น้องตัวนี้
ลงแม่น้ำชีที่อาจสามารถ
สามารถไปทะลุไปที่อาจสามารถแล้วก็ไปลงที่แม่น้ำชี นะครับ
สวยมากอะถ้าพัฒนาได้สำเร็จนี่พื้นที่นี่แบบ